ผู้เลี้ยงบ่ได้กิน ผู้กินบ่ได้เลี้ยง เป็นตาหน่าย ก็เลยบ่ได้กินซ้ำ <laughs> บ่คือดอกเมียบ้านเฮา
เดี๋ยวไปลองบ่อนู้นดูก่อน
<laughs> เออ
การไปพร้อมป่าไหม ไปพร้อมป่าไหม
เอาปลามาเลี้ยงไว้อยู่สางอยู่นา ผู้เลี้ยงบ่ได้กิน ผู้กินบ่ได้เลี้ยง ผู้กินกะหมู่นั่นล่ะพี่น้อง ขี้กะโมยขี้กะโจรนั่นล่ะจ้า เป็นตาหน่ายเนาะ มาหาลักของคนดีคัก มื้อก่อนออกมานาพี่น้อง เห็นตั้งแต่ปลาตายอยู่เทิงโคก ปลานิลมันก็คือสิบ่บืนไปดอกตี้เนาะ สิแม่นเขาช็อตเอาว่ะพี่น้อง ช็อตเอาแล้วบัดนี้มันเก็บไปบ่หมดสิได้บ่นี่ โพดโพบักโม่บักแตง ขอให้ มันถูกข์มันยากหากินบ่เจริญเด้อ ผู้ใดมันมาลักปลาข่อยนี่พี่น้องเอ้ย สั่งศูนย์ สุเทียมานี่ปลาเห็นคนนี่ มันบ่ทันได้หว่านหยังกะบ่อนจับแจ๊บจับแจ๊บเลยเด้นี่เพราะว่าเพิ่นเคยกินนำคนเนาะ อันนี้หว่านห้ำหว่านหยังลงไปแล้วก็ซื่อๆอยู่ บ่ว่าสิหว่านยามมื้อเช้าบ่ว่าสิหว่านยามเที่ยงยามแลง บ่เห็นพอโตเลยพี่น้องเอ้ย งึดง้อหม้อแตก นี่ล่ะซำพ่อบ่อยากเอาปลามาปล่อยไว้สร้างไกลนาไอ้นาไกลบ้าน งึดหลาย สั่ง สุดท้ายนี้ขอ ภาวนาเนาะจ้าให้คนซุมหมู่นี้มัน ล่มมันจมเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องขอศูนย์ ขอให้มันล่มมันจมขอให้มันทำมาหากินหยังบ่ขึ้น ขอให้มันทุกข์มันยากคักกว่าเก่ามาหาลักของคนมาหากินปลาคน ส่ำนี้ล่ะจ้าข่อยศูนย์ข่อยจะให้